ช่วงปลายปี รถบนถนน ต่างมุ่งหน้าปลายทางการท่องเที่ยวและการพักผ่อน ในเส้นทางที่ต่างกันออกไป ปลายทางความสวยงามของแหล่งท่องเที่ยวน้อยใหญ่ ดูจะเป็นตัวเลือกแรกๆ เมื่อสังเกตจากปริมาณรถที่หนาแน่นของแต่ละเส้นทาง ในขณะรถจำนวนนักบนถนน มุ่งหน้าปลายทางเดียวกัน ก็มีคนบ่น้อยที่เลือกขับรถส่วนต่าง เพื่อปลายทางที่เงียบ เรียบง่าย และสงบนักกว่า เหมือนอย่างคลิปนี้ของผม
ของกินบ้านเฮา โอ้โห เลือกเอาเตอะนาย เหี้ย เป็นของพื้นเมือง เป็นเรื่องสบายล้วนสปะมากมีฟังให้ดีนะฟังจนอยากจนเพ้อมากคือน้ำลาย แกงแค่จิ้นงัวไส้อั่วจิ้นหมู
การระบายและผ่อนคลายผ่านบทเพลง ถูกเลิกในช่วงสามทุ่ม ดูจะเป็นทางเลือกที่ดีกับสถานที่ที่ปลอดจากเทคโนโลยีของเฮา ก่อนนั่งอู้จ๋าแลกเปลี่ยน และเข้านอนตอนสี่ทุ่ม เพื่อให้เสียงจากธรรมชาติ ที่มีความไพเราะที่สุด ได้ขับกล่อมให้คืนนี้
ตำฟองน้ำ
หลับฝันดี
แกงผักเสียนดาใส่ปลาแห้งตัวนะเจ้า แกงปลาน้องตูกับแกงไม่รู้เธอจะอยู่ตรงไหนทำไมถึงไม่พอดีกัน ขอนมัวเลย สวัสดีครับผม
อ๋อดีครับผม
สวัสดีตอนเช้าเออ <laughs> ตื่นเช้ามาก็รับกับบรรยากาศเย็นๆ
แต่
โคตรเย็น <laughs> แล้วก็รับสบายพี่
แต่คืนไปไหนพ้อง สบายเนาะ
แต่แต่แต่คืนได้ยินว่าอันตะข้าข้าบนเตียงยุบอ่ะ
<laughs> ถ้าจะหัว
หัวถึงหมอนี่สลบเลยครับ หนาว
<laughs> แต่อากาศดีเนาะผมว่าเนาะ
ก็ดีก็ดี
อากาศดีที่นี่
ผมรับสนิทในรอบ หลายเดือนที่ผ่านมาเลยนะ
นี่
เมื่อมีเสียงอย่างรบกวนแต่แอบได้ยินนิดๆเสียงอย่างว่าเตรียมดริปกาแฟอะไร
<laughs> กาแฟอย่างคุยเอง
อันนี้ดอยลางอะหา
อ่า
คือแบบผ้าของโป๊ะของ สมมติละเออ มา
นี่ครูเก่งได้ข้าวหลาม
อาจารย์ สั่งมาตะกี้เนี่ย เดลิเวอรี่เหรอครับพี่
เดลิเวอรี่ <laughs> พี่เป็นเอามา
โอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณเจ้านักเลยครับ
โอ้ยข้าวหลามกับกาแฟมาแล้วเฮ้ยเหรอ เทนะพี่เอา
ระหว่างที่เรากำลังจิบกาแฟเราก็จะกลายเป็นสภากาแฟเราไปก่อนเนาะ
ใช่แล้ว
ผมผมว่า
รับสนิท
บรรยากาศการนอน ค่อนข้างดีก็ตอนเมื่อคืนน่ะผมว่าบรรยากาศมันดีเราจะได้ยินเสียงน้ำที่ไหลแบบชัดเจนเหมือนเราหนึ่งว่าอยู่ข้างข้างเราเลย
โอ้ แมน
แล้วก็ น้ำหยดน้ำค้างเราเก่งเนาะ
โอ้ผมนึกว่า
เหมือนเหมือนฝนตกอ่ะ
ฝนตก
อันนี้ผมว่าเออนี่เป็นบรรยากาศในการนอนที่แบบดีมากเลย
ยังมีอยู่
อันนี้เป็นวิธีการถนอมอาหารนะลุง
เนี่ย
อย่างหนึ่ง
เปิดตากเม็ดนี่ไว้ อันนี้กระเจี๊ยบ แม่งอะผม แม่งเอาเสียอ๋ออ๋อ แม่แม่แม่
หอมควันเอา
ใจอบอุ่นมาตัวหรอ
เหรอ
มันก็เลยบ่ค่อยหนาวเท่าไหร่ แล้ว ที่เขาเขาหันคนแต่งชุดอยู่อ่ะส่วนใหญ่จะเป็นคนเฒ่าเนาะ
อ๋อนี่ไงแม่เป็นยังไง
เจ้าส่วนใหญ่จะมีคนเฒ่าใส่ประจำเจ้า
ก็ยังใส่อยู่ตลอดเนาะ
อันนี้คือเป็นสาวอยู่เนาะ
แล้ว
สาวอยู่ใส่ตะไลอ่ะ
แล้วสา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 วๆคนรุ่นใหม่เหรอ
เสียใจ
ใส่วันไหนพ่อง
ถ้ามีงานก็จะใส่อยู่เจ้า
อ๋อใส่เฉพาะช่วงที่มีงานเทศกาลนี่เนาะครับเนาะ
ใส่เฉพาะช่วงมีงานเจ้า
ภาษาดาราอ้างอ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับนี่ว่าจะอะไรครับ
ล้างหมอ ใส่จอยกระเจ้าใส่กระเคย
ก๋วยเคย กอดเคย
กอดีเคย
กอดเคย
กว่าที่เคย
กอดีเคยอ่าสวัสดีค่ะ
อะไรที่เคยอะ
แล้วสวัสดีครับนี่เหรอครับ คำเดียวกันก็
เหมือนกันเจ้า
คำเดียวกัน
ว่า
เนมบนเน
เบ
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 เบมอมร็อก
เบ
เบมอมรัก
มอมรัก
เจ้า
อ่า
อะไร
หมายถึงว่าเธอน่ารักจัง
เบมอมรัก
นี่
เจ้า เบมอมร็อก
แล้ว สมมติแต่บอกฮักเพื่อนเหรอฉันรักเธอนี่เหรอครับ
เอาอึงแม่
เอาอึงแม่
เอาเอาอึ้งแม่
เจ้า
เอาก็แม่
เอาอึงแม่
เอาเอาอึงแม่
เอา
แค่นี้เอาดีห้าว
อันนี้แปลว่าอะไรครับ
แปลว่า จะไปก่อน
จะไปก่อนแล้วอะไรประมาณ
เจ้า
ขอบคุณครับเหรอ
เนี้ยแล้วแล้วขอบคุณครับนี่เหรอครับ
เอากุงกิยูแม่
โอ
โอ้โห้ เจ็บหัวเลย
โอ้ทำไมมันยาวจัง
มันยาวเจ้า
เนอยาวเนาะ
เจ้า
กุงเก
กอดีเคยนี่ ผู้เก่งต้องทักทายด้วยอะกอดีเคย <laughs> น้องไขว่าบัดใส่เพิ่นใส่อยู่เนอะเพิ่นใส่ผ้าสิ้นอยู่ แล้วตัวเล็กไม่เห็นใส่อ่ะ ตัวโตสิเนาะไม่ใช่ตัวเล็ก นี่ใส่ด้วย
อันนี้เป็นของกินซอส
เจ้าหอยเขาเอามา
อ๋อเมื่อวานไม่ได้ไปน่ะ
อืม
เมื่อนั้น เออมันปัจจุบัน
ใช่เราก็บอกเอาเถอะใช่เราก็บอกเลย
อันนี้หน่วยอย่างไร
ฟักทองครับ
บอกโอ้บอกฟัก
โอ้บอกฟักก็ต้องถามอยู่หน่วยอย่าง
พูดถ้าเป็นบอกฟักนะมีพริกป่น มี ไอ้ปลาก็มี
สามสิบสองละ
ยา
ใส่ถุงใส่ถุงไว้
ใส่ถุงไว้
นี่อยากกินส้มตำก็ง่ายเลยพวกเองนี่
ใช่ใช่ใช่
ส้มตำมีชุดเครื่องส้มตำนี่
นี่
ครับ บ้านเราเขาเข้าเข้าแคบอีกเลย
ครับเขาแคบนะ
เขาแคบ
นี่นะผมเอานี่
น่าสุดท้ายก็ได้แล้ว
เอาออกอย่างไร
อ๋อต้องตัดเหรอครับ
อ๋อต้องตัด
อ๋อจะเอาออกเป็นช่วงครับ
ขอบคุณครับวันใดก็ครับ
กุงเกจู
กุงกุงกะยู
ครับกุงเกจู
อ่าแปลว่าขอบคุณครับขอบคุณครับครับ ก็ดีเคย นี่ สวัสดีครับ ทำมาอย่างกินครับ
ถั่วถั่วแดง
ถั่วแดงต้มเหรอครับต้มหรือพัดต้มถั่วแดงเนาะ ก็ดีเคยนี่ สวัสดีครับผม
วันนี้ขอเดินทาง ไปชม หมู่บ้าน เที่ยวทำหมู่บ้าน
ครับผม
ก็เคย
สวัสดีเคยกินข้าวหรือยังครับ
ย่าง
ยังเลยโอ้ยังมากินข้าวฝ่ายครับ
ถ้าอยากมันหนาว
อ๋อมันหนาว แล้วแบบใกล้หิวแล้วไหนนะครับเนาะ
แต่หิวอ่ะ
บ้านอยู่กันกี่คนครับ
เจ็ด
เจ็ดคนอ๋อ ก็ ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยหน่อยนึง
นะ
เพราะค่าเฉลี่ยที่นี่ผมเฉลี่ยไว้ที่ครอบครัวละสิบสองคน แต่นี่มีเจ็ด อันนี้ปากันเข้าไปดูครัวเนาะ บุกครัว คือที่นี่ก็จะเป็นห้องครัวแยกออกมาเนาะคุณเก่งเนาะ
ครับผม
แยกออกจากตัวบ้าน อันนี้ก็จะเป็นห้องครัว
ซึ่งคนเมืองแต่ก่อนก็ใช้แบบนี้นะ
แม่น
คนเมืองก็แบบนี้นะแต่เฮาเดี๋ยวนี้คือ พัฒนาไปใช้ถังแก๊ส
ใช้แก๊สกันละ
เพื่อความสะดวก มาแล้วมาแล้ว
ดอน
ได้แล้วเนาะ อ๋อ ถ้ามันหักแล้วมันแตกแล้วอย่ามัน
โอ้เข้าไปดูด้วยครับ
อืม
เก่งทักทายหรือยัง
สวัสดีครับ
สวัสดีเคย
เดี๋ยว
ขออนุญาตนะครับขอเข้าไปหน่อยเด้อ
เจ้า
โอ้แม่อะไรเงี้ยอย่างนะครับ
เสื้อหลาน
โอ้ทำเสื้อไว้ให้หลาน
เจ้า
โอ้อันนี้คือทำเองเหรอครับ
เจ้า
ทำมือทำเองเลยเหรอครับ
ทำมือค่ะ
โอ้โห โอ้ สวยงามสวยงามดูหน่อยแล้วอันนี้เฉพาะเสื้ออย่างเดียวเนาะที่ยายทำให้เนาะ
ค่ะ
เออตัวเองก็หัดเรียนกับยายบ้างเนอะจะจะได้ทำเป็นโอเค สวยงามสวยงามจ้ะนั้นถนอมอาหารโดยการเอาไว้ข้างบนนะโอเคไงเนาะ
อ๋อนี่เราก็โจทย์เอเนาะ
อืม พอมันติดกันมันติดนานแล้ว
อ๋อมันติดมือ
อืมติดมือนานแล้ว
ใช้แตนเกี้ยเนาะพี่เนาะ
เจ้า
โอ้
เกียเนาะ
อืม
มันต้องไปตัดไม้ตัดอย่างแล้วเหรอเอาลูกปาล์มเนี่ยตัดลูกปาล์มตากแห้งมั้ยเหรอครับ
เจ้าตักแห้ง
อ๋อใช้ปาล์มตากแห้ง
เจ้า
เอามา
บุเคยคิด
เออเอามาใช้แตนเกี้ยได้เลย
ก็คือถ้าปกติก็เอาขวาง
เจ้า
อันนี้เอามาเป็นหลัวเป็นดำ
เออเข้าท่าเข้าท่า เพิ่งรู้เพิ่งรู้นะเนี่ย
อันนี้เก็บลูกสวนมาก็ไม่
ลูกคนมา
เป็นสวนก็เป็น
ส่งส่งคนอื่นเนาะ
อ๋อสวนคนอื่นโอ้เมียเมียเนี่ยโอ้โห
ก่อนดีเคย
ก็ดีเคยอ่ะ ครับ
ราคาดีกว่าครับ
แต่ว่า เขามาซื้อกิโล สามสิบสอง
สามสิบสองบาท
ถือว่าดี
คือมีมีพ่อค้าเข้ามาซื้อนะครับเนาะ ถือว่าราคาดีกว่าครับสามสิบสองบาท
ดีอยู่
ดีอยู่เนาะ
จ้ะ
เราเดือปลูกข้าวเองเนาะครับเนาะ
ใช่
ปลูกข้าวนี่
ปลูกข้าวเสร็จแล้วเนาะ
แล้ว
ข้าวแน่ มันนกก็กินมดก็ตอม มันบ่ออกเพลงกันนะ มันมีเป็นตี้เป็นตี้อ่ะในก็เจ้าเอาถั่วแดงไปตอดเป็นตี้เป็นตี้อ่ะ
ซ้ำไปอยู่ตังบนนกซ้ำหา
เอ้ยสวัสดีครับผม นี่อย่างกันครับกินข้าวมาครับ
ข้าวข้าว
โอ้ อร่อยไหมตัวเล็ก
ปุ๋ยเนาะมันต้องซื้อขี้งัวขี้ควายเลยเนาะ
อันนี้ก็คืออันนี้เรามองเห็นเนาะที่ทำงานเนี่ยครูเก่ง ที่เราบัดเดี๋ยวนี้เราอยู่นี่คือเราอยู่ในบ้านป่ะนะ อยู่ในบ้านแล้วก็ที่ทำงานอยู่บนที่สูงนะก็ นะครับ ผมทำงานสูงนะครับนี่
สายพุ่นมันก็ครับที่ไปปลูกนะปลูกถั่วนี่นะครับ
อยู่ปลายดอย
ข้าวกับปลูกบนปุ้น ถั่วกับปลูกบนปุ้น มาผมมองนะครับเนาะ
เก่ง ความสุขในรูปแบบที่คนในเมืองแบบเคยสัมผัสเนี่ย ชีวิต slow life ของแท้เนี่ย
เอาเบลือลูกแต่ลูก
ก็ได้ครับ
สิบบาทเจ้า
ไปเจ้าของร้าน
กุงเกยู
ความสุขสนุกที่สุดของคนเฮา คงจะปฏิเสธกันบ่ได้ ว่าคือสุขตอนวัยละอ่อน จะมีสักกี่อย่าง ที่แค่คิดถึงก็มีความสุข ภาพเก่าๆเพลงดังในยุค เก้าสิบ หรือการได้ปิกมาเยือนที่ที่เคย แม้จะเป็นเพียงเตื้อแรกที่เคยมา กุงเกจุง ขอบคุณนักๆครับ บ้านห้วยหวาย แม่อายสบายดีครับ
มา
นี่ครูเก่งได้ข้าวหลาม
อาจารย์ สั่งมาตะกี้เนี่ย เดลิเวอรี่เหรอ
เดลิเวอรี่ <laughs> พี่เป็นเอามา
โอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณจะนักเลยครับ
โอ้ยข้าวหลามกับกาแฟมาแล้วเฮ้ยเหรอ